เยิ้มๆกันเลยจ้า หาแดกดาบมือ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากิน
จุเนื้อ
จุเนื้อ วันนี้สุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมว ช่วงโควิดก็ไม่อยากกินดอกแต่ก็โอ้ใจไม่ไหว ขอโทษขออภัยสำหรับคนไม่กินดิบเด้อจ้า ก่อนจะไปดูหนูนากินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปเด้อ มาเรามาแซ่บกันเลยจ้า นานๆทีกินเนาะเพื่อนๆ ไม่ว่ากันเด้ไหนตะเกียบ นี่น่ะ เนื้อสดๆตับสดๆเลยจ้า จ้าจานยังงามดู
ตับหนึ่งกึบ
ทำไมต้องกลืนน้ำลายด้วย มาเรามาลอง เนื้อก่อนเลยอันดับแรก นี่ แจ่วขมๆใส่ทั้งดีใส่ทั้งขี้เพี้ยเลยเด้เนี่ยเพื่อนๆนาก็ลืมทำวิธีทำให้ดูเนาะลืมตลอดมัน ในครัวนามันมืดๆไง มาเรามาโซยกันเลยจ้า แซ่บ มันเข้ากับกระเทียมมากเลย
ตับหวานเจี๊ยบ
ขอเลือกหน่อย ตับสดๆ เชียด
ขมอำลำ
หวานอมลอม จะตรงกลางเลยตัวเองบังหน้าเขา มาเด้อมาเด้อ ตุ้ยหนาหนา แค้นอย่างคักเลยนี่ใส่พริกอย่างเยอะ ไม่น่าหั่นน้อยเลย พันตับ <coughs>
อืม
ตับหวานก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เราน่าจะราดเลือดมาสักหน่อยเนี่ยจางๆ อืม
นี่อะไรเนี่ย
30 กีบอ่ะ
สามสิบเก็บเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ เหนียวคัก
ตับหมดแล้วเหรอ
เพชรนะเพื่อนๆ
สุดๆ
ไหว
สดจริงเนื้อร้านนี้ อืม
กินอันนี้ต้องมีน้ำเก๊กฮวยแก้ อ่ะ ชื่นใจคักเถอะวะ ตบด้วย เนื้อ ชุ่มฉ่ำแฉะ ของโปรดเขาแหละ ซอยจุ
ของโปรดแต่ไม่ได้กินบ่อย
กินบ่อยก็ไม่ดีนะเพื่อน ผ้าขี้ริ้ว เผ็ด มาจ้ะ
แซ่บอย่าบอกใคร
เข้าผักกาดหินป่ะวะ พัน
โอ้ยมาเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ
ขอมอบให้กับเพื่อนๆด้วยจ้า
สุด
อร่อย
ตับแม่งหวานจริงครับ
โชว์หน่อย
ตับ
อย่าด่ามานะ หรือว่าต้องโชว์มั้ง มาจ้า
จบด้วยน้ำแกงฮวย
เยิ้มๆกันเลยจ้า หาแดกดาบมือ ดีนะไม่หล่นเบะ
แสบร้อนเลยทีนี้
มา
ตับอยู่ไหนเมื่อกี้เห็น
ข้างใต้เนี่ยเราไว้ตรงตีนเนี่ยเยอะ ตีนถ้วยอ่ะ
มองไม่เห็นเลย หวาน
โอ้แม่เจ้ามันคือเพชรเหรอวะ
เผ็ดก็เผ็ด ลูกค้าคนไปซื้ออย่างเยอะ ว่าเหนียวอะเนี่ย
มืด
ผัดกันบดเลยครับซ้ายขวา
น้ำ กูกินน้ำมันนี่ มันเข้ากันอยู่นะแต่มันก็ มันเผ็ดอ่ะ
อืม
ขอมอบให้กับเพื่อนๆด้วยจ้า
มันแค้นไปหน่อย
มันแค้นนะพริกอะละเลงนาละเลงแบบแค้นๆนะ
สุดยอด
จิ้มต้องจิ้มแบบเครื่องพริกถึงๆเดี๋ยวเพื่อนๆ มันจะโก๊บทุกสิ่งอย่างเลย ผักชีหามเลย
เหนียวจริง
เหนียวเกิน เนื้อพันก็คือเรียกว่าทีนี้ หั่นน้อยโพด มา เลอะเทอะดีเนาะ เดี๋ยวนาไปลุยต่อนะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามทางแฟนเพจ Facebook หนูนาสาวโคราชเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปลุยต่อ กินกับน้ำเก๊กฮวย